สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรมาใหม่ล่าสุดกันบ้างนะครับ พี่บอกเลยว่าคลิปนี้ครับผมอัปเดตเนี่ยเจ๋งมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูอัปเดตทั้งหมดในวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเจ๋งอย่างที่พี่ๆพูดไว้หรือเปล่านะครับไปไปรับชมพร้อมกันนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุด กล่องตัวละครใหม่มาแล้วนะครับ กล่องสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับ ทุกคนเป็นกล่องตัวละครใจใจเจลเจ้าเจ้ากล่องสุ่มตัวละครนะครับผมนะเป็นตัวละครนะครับ เจลหรือใจนั่นเองมาแล้วใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้เนาะรอโหด reload auto นะครับครับผมฮะภายในนี้ก็จะมีเป็นกล่องสุ่มตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวละครใจนะครับ แล้วก็เออบัตรสุ่มเวลแปดนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ เอาง่ายๆเลยไอ้กล่องสุ่มตัวเนี้ยมันถอดแบบออกมาจากตู้สุ่มตัวละครแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากนะครับ <laughs> คือไอ้ไอ้ตู้สุ่มไอ้ไอ้ตู้สุ่มตัวละครน่ะจำได้ไหมคนดูเออแล้วทีเนี้ยอ่ามันก็ถอดแบบออกมาเลย แต่ว่ามันเอามาใส่ในรูปแบบของกล่องสุ่มงงไหมไม่น่างงหรอกเนาะอะไรก็กิจกรรมใหม่นะครับผมนะเปิดคลังสินค้าโรมิดไอเทมเด็ดตัวนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะกิจกรรมน่าจะประมาณอีกสามวันก็จะหมดแล้วนะครับใครยังไม่ได้ซื้อแฟชั่นแฟชั่นก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับอันนี้พี่ก็มีหมดแล้วนะครับเพราะงั้นพี่ก็เลยไม่ซื้อนะครับอุบัติการกลับคืนสู่ความสมดุลนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นตู้สุ่มนะครับอันนี้พี่ก็สุ่มไปแล้วนะในไลฟ์สดนะครับเหลือเวลาหนึ่งวันเท่านั้นนะใครอยากดูพี่ไลฟ์สดก็ไปดูได้นะครับที่ Facebook Fanpage KTC Gamer มีจุดนะครับพิมพ์ไปค้นหาได้เลยว่า KTC Gamer มีจุดนะครับผมนะที่ Facebook Fanpage ก็จะเจอพี่ live stream สดทุกวันนะครับสามารถมาเจอเจอกันได้เนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับ Fun Box นะไอเทมสายปั่นหาหน้าลั่นยกตี้หน้าสันยกตี้นะเป็นกล่องสุ่มหน้ากากนะครับ เออแล้วก็มีพวกหนวดคงหนวดเขานะมีคนมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยว่าผมหมดแค่ สามพัน เพชรเองพี่อะไรประมาณเนี้ยในไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่ในในในเฟซส่วนตัวพี่นะเออใครยังไม่กดติดตาม Facebook ส่วนตัวพี่ก็ไปกดติดตามได้นะครับนะ Facebook Super ห้วยจันทร์นะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ก็ได้รูปนี้เลยนะครับสามารถเข้ามากดติดตามกันได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อัปเดตชีวิตประจำวันนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับนี่นะเออใครที่ยังไม่เล่นก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวก็เลเวลครบห้าสิบก็จะได้ airboard นะครับเออเลเวลสามสิบก็จะได้เป็นร่มนะเลเวลสิบก็จะได้เป็นทองหกร้อยนะครับเอาโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่หน้า Facebook Fanpage ของ FreeFire แล้วกันนะครับว่าวันนี้เนี่ย FreeFire มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อัปเดตตัว FreeFire นะอันแรกก็จะเป็นอะไรเนี่ยร่วมสนุก Booyah ความหมายของคุณคืออะไรแชร์ออกไปให้โลกรู้ว่า Booyah ของเราเป็นยังไงอ๋อ อันนี้อะไรเนี่ยคืออะไรเป็นวิดีโอนะครับอันนี้อะไรเนี่ย Blue X FreeFire นะครับโอกาสสุดท้ายแล้วอีกแค่สามวันจะหมดเวลาในการล่าขุมทรัพย์ก็คืออีกสามวันก็คือจะไม่มีขายอีกแล้วนะครับสำหรับเซต Blue Obel นะครับนะแต่เชื่อว่าในอนาคต <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับ มาขายแน่นอนเป็นเพชรด้วย บอกไว้ก่อนอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า โอเคนะครับผมกิจกรรมต่อมาก็อะไรเนี่ย เติมเท่าไหร่ก็ได้รับเพชรเพิ่มไปเลยนะครับ เพียงเติมเพชรด้วย AirPay บน Google Play รับเพชรเพิ่ม สองร้อยเก้าสิบ เพชร ตั้งแต่ เจ็ด กันยายนนะครับ วิธีเติมก็ไปดูได้นะ วิธีการตรงการเติมนะ อ๋อ นี่เป็นรับเพชรสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ ทุกวันเมื่อเติมเพชร FreeFire ด้วย AirPay อ๋อ ถ้าเราเติม สามสิบห้า ก็จะได้เพิ่ม สิบ เพชรอะไรเงี้ย ถ้าเติม เก้าสิบเก้า บาทก็จะได้เพิ่ม ห้าสิบ เพชรอะไรเงี้ย เติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้เพิ่ม ห้าสิบ เพชรอะไรเงี้ย เติม สามสี่เก้า ก็ได้เพิ่ม ร้อย เพชรอะไรเงี้ย เออ มันก็เพชรเพิ่มสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ ก็ สองร้อยเก้าสิบ จริงๆอ่ะ เออ เห็นไหมเนี่ย อัปเดตใหม่ FreeFire X Shopee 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 นะ สินค้าใหม่มาแล้วมาช็อปกันได้ในร้านไหนดูซิเออ ปะโทปะโทปะโทนี่เดสูปังด สมุดครับผมกับแผ่นรองเมาครับ สมุดแกนมาสเตอร์ โอ้โห ดูดิ น่ารักมากอ่ะหืมเท่ครับ มีความขลัง มีความขลังนะดูดิ สมุดแกรนด์มาสเตอร์นะครับ ไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะ ซื้อไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ เออ สวยดี สวยดีนะครับ อันนี้ร้านค้าทางการใช่ไหมเนี่ย อืม โอเค สวยงามเลย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมีตังค์มาจัดแน่นอน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คลิปเด็ดต้องดู ไม่ดูขี้เกียจ อัปเดตต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของทางด้านตู้สุ่มสกินปืนนะครับ หรือว่า Weapon Royale ตู้ต่อไปนั่นเองนะครับผมนะ มีชื่อเรียกว่า ยู เอ็ม พี นะครับ Instantio Salvagem นะครับ หรือว่าสัญชาตญาณสัตว์ป่านั่นเองนะครับ ซึ่งสกินปืน ยู เอ็ม พี ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นสกินปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะทุกคนครับ ซึ่งจะถูกเพิ่มเข้ามาในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนั่นเองนะครับนะ ก็อันนี้เนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าสกินปืนใหม่ล่าสุดของ ยู เอ็ม พี ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะถูกเพิ่มเข้ามาที่ตู้สุ่มนะครับ Weapon Royale นั่นเองนะครับ ในวันที่ สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปดูอัปเดตก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยตู้ อี โว มันเนี่ย เออ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ตู้ อี โว สิ เป็นตู้สุ่มสกินปืนเหลือเวลากี่วันนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะสำหรับตู้สุ่มสกินปืนนะครับผมนะที่เซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานะครับเหลือระยะเวลาประมาณ แปด วันนะครับหรือว่า เจ็ด วันนี้เองนะครับทุกคนครับก็น่าจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ก็คาดการไปว่านะครับน่าจะเป็นประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับผมนะจากนับถอยหลังนะหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะประมาณนั้นแหละวันที่ สิบห้า นั่นเองนะครับก็รอสุ่มได้นะครับสำหรับสกินปืนนะแล้วก็ stat แล้วก็ค่าสถานะนะครับผมนะจะอยู่ที่อัตราการยิงบวกหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ reload ลบหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าสถานะเจาะเกราะบวกสองเลยนะครับซึ่งเป็นสกินปืนที่โคตรจะโกงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับสกินปืนตัวนี้นะครับผมนะ ลั่นหนึ่งนะครับลดความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับแล้วก็เจาะเกราะบวกสองนะครับย้ำนะครับว่าเจาะเกราะนะครับเจาะเกราะนี่คือยิงทะลุเกราะนะครับไม่ได้แบบว่าใส่เกราะแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบว่าเออโดนเกราะนะไม่โดนนะครับโดนตัวเต็มๆนะครับนะโคตรโกงครับเวลาเข้าชาร์จนะบอกไว้ก่อนสำหรับปืนตัวนี้นะครับหืม ต้องจัดแน่นอนพี่บอกเลยสำหรับ skin ปืนตัวเนี้ยใครหาอยู่นะต้องจัดเลยครับสำหรับปืนชาร์จบอกเลยว่าถ้ามันมาปุ๊บเนี่ย เอ็ม พี สี่สิบ กับปืน เอ็ม พี ห้า ใส่ของแต่งสีทองเนี่ยหมดยุคแน่นอนครับถ้าปืน ยู เอ็ม พี ตัวนี้เข้ามานะครับบอกเลยว่าสองกระบอกเมื่อกี้หมดยุคแน่นอนโอเคครับผมกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมวงล้อ Fate Spinner นะครับภายในนี้เนี่ยก็จะมีแฟชั่นนะครับแฟชั่นชุดใหม่เลยนะครับชุดนี้นะเป็นแฟชั่นเซ็ตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่นะเป็น Black Sweet ไอ Sweet Rosa นะครับผมเป็นกิจกรรมวงล้อ Fate Spinner นะครับโดยการเลือกของรางวัลสองชิ้นที่เราไม่ต้องการออกไปนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะกดยืนยันไปนะครับปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับผมเป็นวงล้อชุดใหม่ล่าสุดนะครับผมนะเริ่มต้นหมุนที่เก้าเพชรนะครับผมนะต่อไปก็สี่เก้า หนึ่งเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับหมุนไปจนกว่าเราจะได้เซตที่เราต้องการนั่นเองนะครับนะแล้วก็มีเป็น พวกของรางวัลอื่นๆด้วยนะครับผมนะไม่ใช่แค่เซต Sweet Rosa อย่างเดียวนะครับเอาล่ะกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของด้านชุดนะครับผมนะที่มาใหม่ล่าสุดนะโดยที่เราจะต้องใช้ผลึกคริสตัลในการแลกนะจะมีสองชุดด้วยกันนะครับก็คือชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับนะเป็นแฟชั่นในตู้ แลกของผลึกคริสตัลนะจะมีเป็นเซต Imperial Guard นะครับแล้วก็จะมีชุดหนึ่งนะครับเป็นผนึกสีทองนะครับผมนะนี่นะครับนะสองชุดนี้ก็มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะสามารถใช้ผลึกคริสตัลในการแลกได้ถาวรหนึ่งชุดเลยนะครับ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมรับชุดนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นชุด rare เลยนะเนี่ยทุกคนเซตวากันบอร์ดนะครับนะหรือว่าวากันเนอร์มั้ยนะอ่านอ่านไม่ชัดเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายภาพแป๊บนึงนะครับอ่านี่นะครับผมนะเป็นเซตนี้นะครับผมนะวากาบอร์ดนะครับผมนะเป็นเซตเออแบบว่าอะไรอ่ะอืมนักนักรบนักรบเอ่อซามูไรอะไรประมาณเนี้ยนะครับนักรบพเนจรอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะก็ทำภารกิจให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับก็รับแฟชั่นไปใส่แบบฟรีๆได้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ถาวรนะครับได้เพียงแค่เป็นวันเท่านั้นนะเนาะ เฮ้ยเมื่อไหร่กิจกรรมดีๆแบบนี้จะมาที่เซิร์ฟไทยบ้างเนี่ย <laughs> โอเคครับผมกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมการเก็บสะสมโทเค็น Gummy Bear นะครับหรือว่าโทเค็นเยลลี่หมีนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นหมีสีม่วงนะครับแล้วก็หมีสีน้ำตาลนะครับจะมีสองโทเค็นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะทำยังไงถึงจะได้รับโทเค็นตัวนี้มานะครับก็สำหรับโทเค็นแต่ละอันตัวนี้นะครับผมนะจะมีวิธีการได้รับก็คือหนึ่งโทเค็น Gummy Bear หรือว่าโทเค็นสีม่วงเนี่ยนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อเรานะครับทำภารกิจให้เสร็จนะนี่เลยนะครับทุกคนครับก็คือการสังหารผู้เล่นนั่นเองนะครับสังหารผู้เล่นตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับจนถึงยี่สิบคนเลยนะครับอันนี้เนี่ยไม่รวมนะครับก็คือแบบสังหารยังไงก็ได้ให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็คือแบบไม่จำเป็นต้องสังหารยี่สิบคนภายในเกมเดียวก็ได้สังหารสะสมคิวนั่นเองนะครับส่วนโทเค็นหมีสีน้ำตาลนะครับผมนะเราจะต้องติดอันดับ top สิบนะครับมันก็จะสุ่ม drop ให้เรานั่นเองนะครับนะก็อันนี้จะมีเป็นชุดเทพีสีฟ้าแล้วก็สุภาพบุรุษปริศนานั่นเองนะครับก็สามารถแลกได้ถาวรฟรีๆเลยอุ้ยมีกระเป๋าด้วยนะครับแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับรูปโปรไฟล์บวกพื้นหลังนะแล้วก็บัตรสุ่มนะครับอันนี้ก็สามารถแลกรับได้ถาวรเลยนะครับโอ้โห ดูสิ โทเค็นทั้งสองตัวนี้ก็หาได้ฟรีๆนะ สุดยอดอะ ไม่ธรรมดา โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอทั้งหมดในวันนี้นะครับ มีใครชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพี่ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ทีหนึ่งคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้อัปเดตทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ